ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง G Player ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับเกม Maple R Evolution ครับ เป็นเกม Idle ที่ได้รับอนุญาตจาก IP ลิขสิทธิ์แท้ของ Nexon ครับ เนื่องด้วยจากที่เป็นเกมสไตล์ Idle ใช่ไหมครับ ซึ่งเกมสไตล์นี้มันจะทำให้เราสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลา การอัพเลเวลการฟาร์ม monster ได้ง่ายๆครับ และในเวอร์ชันนี้นะครับมาพร้อมการเล่นที่หลากหลายครับ การต่อสู้ monster เป็นทีม การตกแต่งบ้าน ระบบกิลด์ระบบคอลเลกชันภารกิจตอบคำถามต่างๆ ที่จะเล่นไปพร้อมกับเพื่อนพ้องอย่างสนุกแน่นอนครับ คนที่มีเวลาน้อยหรือว่าวัยทำงานเนี่ยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้สบายๆชิลๆครับสำหรับสายอาชีพจะมี 5 อาชีพด้วยกันครับ อาชีพแรกครับ Warrior นักรบเนาะ อาชีพต่อมานักเวท Magician ครับ อาชีพต่อมา Thief สายจอมโจรครับ Cannoneer สายอาชีพปืนใหญ่ครับ และสุดท้าย Bowman ครับสายอาชีพนักธนูครับ ในวันนี้ที่ผมจะลองเล่นนะครับผมเอาเป็น Warrior ละกันเนาะกด Next ไปเลยครับ ในหน้าต่างนี้เราสามารถเปลี่ยนเพศได้ครับ เป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะข้างล่างจะเป็นการเลือกทรงผมครับ ทรงผมในตอนเริ่มต้นก็จะมี 5 ทรงนะครับ อันนี้ทรงแรกเนาะผมเอาสีชมพูแล้วกัน แล้วก็ช่องต่อมาเลือกดวงตาครับ ดวงตาก็มี 5 อันเหมือนกันนะครับ สีเหลืองสีเขียว สีฟ้า เขียวเข้ม ต่อมาครับอาวุธ อาวุธก็มีสีให้เลือกครับของผมประมาณนี้นะ ช่องสุดท้ายจะเป็นชุดนะครับผมเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปชื่อนะครับผมใส่ชื่อเสร็จแล้ว จากนั้นผมก็สร้างตัวละครได้เลยครับ และนี่คือหน้าตาหน้าต่างต่างๆนะครับเริ่มต้นในเกมตอนนี้ผมก็ได้เล่นไปสักพักแล้วนะครับตอนนี้เลเวล50เนาะด้วยตัวเกมที่เล่นเพลินๆสบายชิลๆนะครับทำให้แบบว่าเล่นฆ่าเวลาได้ดีครับเพื่อนๆเริ่มต้นตัวละครเนี่ยเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเป็นสไตล์ idle เนาะแล้วก็มันจะบุกตามด่านนะอันนี้ด่านที่ผมอยู่เหมือนเป็นท่อระบายน้ำหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมมันก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะตะลุยด่านต่อไปนะครับผมสังเกตได้ตัวด้านซ้ายเนี่ยตัวเนี้ยมันเก็บของให้เรานะครับเราสามารถมากดเคลมของได้นะครับเราสามารถสะสมได้หลายๆชั่วโมงก็ได้แล้วค่อยมาเก็บสำหรับตอนนี้ผมอยู่ด่านที่7นะครับ7-8เนาะถ้าผมอยากจะไปด่าน7-9ต้องทำยังไงใช่ไหมต้องกดท้ารบตรงนี้ครับโดยการกดท้ารบด่านเนี่ยมันจะมีทั้งด่านทั่วไปที่เราสู้ monster ให้ชนะแต่ว่าด่านต่อไปของผมเนี่ยมันเป็นด่านบอสแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูนะกดท้ารบผมก็ลองกดเข้ามาแล้วครับอันนี้เป็นด่านบอสนะผมไม่รู้ว่าจะผ่านเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนหลังๆนี่บอสก็เริ่มจะโหดขึ้นมากนะครับตัวเกมเนี่ยเป็นสไตล์แบบ auto เลยนะครับเราไม่ต้องบังคับก็ได้แต่ว่าการที่สู้กับบอสเนี่ยผมจะต้องบังคับนิดหน่อยนะครับ skill 4 skill ล่างนะครับซ้ายขวาเนี่ยเป็น auto แต่ว่า skill ตรงกลางเนี่ยเราต้องกดใช้เองนะครับ skill นี้เป็น skill ท่าไม้ตายเนาะหรือว่า ultimate นั่นแหละผมน่าจะแพ้นะ <laughs> ดูทรงแล้วเดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับโดยเริ่มต้นเนี่ยอาชีพที่ผมเล่นจะเป็น Warrior นะครับตอนนี้ผมได้เปลี่ยนคลาสเป็น Berserker เรียบร้อยแล้ว กลับมาที่หน้าต่างเกมเริ่มต้นครับในด้านขวาครับที่เขาเขียนว่าต่อสู้ด่วนนี่นะครับมันจะใช้สมุดนะครับตรงนี้นะครับมันจะเหมือนการกวาดล้างครับ200นาทีล่วงหน้าครับประมาณนี้มันก็จะใช้สมุดในการใช้ด้วยถ้าเรากดใช้ปุ๊บก็เหมือนกับว่าเราฟาร์มล่วงหน้าไป200นาทีครับแล้วเราก็ได้ของเหมือนที่เราฟาร์มปล่อยบอทปกตินี้เลยเนาะส่วนทิปผจญภัยด้านนี้นะครับทิปผจญภัยจะเป็นการท้ารบนะครับก็จะมีบทความยากต่างๆตอนนี้ของผมคือบทที่7นะครับรถไฟฟ้านครร้างและเขาจะเขียนว่าแนะนำพลัง 20,000ประมาณนี้ ซึ่งของผมน่าจะไม่ไหวครับ เพราะว่าพลังของผมตอนนี้อยู่ที่ 130,000เอง ในส่วนต่อมาข้างล่างครับก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเนาะในส่วนนี้นะครับคือส่วนที่เรากำลังฟาร์มอยู่ใช่ไหมครับถ้าเรากดกลับไปเมืองหลักปุ๊บกดเข้ามาครับเป็นหน้าต่างเมืองในการพูดคุยกันมีแชทสามารถแชทคุยกับคนอื่นได้ มีทั้งการแชทโลกแชทเป็นกิลด์แชทเป็นทีมอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ต่อมาผมจะพามาดูการต่อสู้ครับ ตรงนี้มันก็จะมีการต่อสู้แบบทีมครับไว้เล่นกับเพื่อนๆอะไรได้ มันจะทำให้เราไม่น่าเบื่อเนาะเพราะว่าถ้าเกม idle ปกติเนี่ยก็เหมือนกับเราเล่นคนเดียวไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีโหมดเล่นกับคนอื่นมาด้วย มันก็จะปลดล็อกตามเลเวลต่างๆครับถ้าผมเลเวลสูงๆนะครับมันก็จะปลดล็อกไปเล่นโหมดอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะครับในตอนนี้เริ่มต้นเนี่ยสนามฝึกนักผจญภัยนะครับพวกนี้จะเป็นภารกิจรายวันนะครับก็ลงได้จำกัดเนาะซึ่งโหมดแรกเนี่ยผมลงไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถลงได้แล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็เราสามารถเล่นกับคนอื่นได้นะครับในการจัดทีมจัดปาร์ตี้เนาะและในช่องต่อมาครับศึกทีมไกล อันนี้คือ Zakum ไอตัวเนี้ยหลายๆ คนอาจจะรู้จักอยู่แล้วเนาะในนามเกม Maple เป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับที่ใครอยากจะเล่น Zakum นะครับผมส่วนด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกดันหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนมังกรดินอะไรเนี่ยเนาะอันนี้ผมลงครบแล้วนะครับไม่สามารถลงได้แต่ว่า Zakum เนี่ยผมยังลงได้อีกครั้งหนึ่งครับก็จะมีให้เลือกระบบนะครับว่าเอาง่ายเอายากเอาระดับฝันร้ายนรกอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆครับตามเลเวลเราเนาะสามารถปลดล็อกตามเลเวลเราได้ครับตอนนี้ของผมอยู่ที่ระดับง่ายที่สุดนะครับอันนี้ผมผ่านแล้วผมสามารถกดกวาดล้างได้เลย แต่สำหรับคนที่เล่นครั้งแรกนะครับจะต้องคล้ายๆลง dungeon นี้ให้ชนะก่อนครับถึงจะมากวาดล้างได้แบบนี้นะครับซึ่งผมชนะไปแล้วเนาะก็เลยสามารถกวาดล้างและรับไอเทมได้เลยครับต่อมาก็จะมีการท้ารบครับการท้ารบแดน Chaos ลองกดเข้าไปไหมปุ๊บมันก็จะมีแบบด่านที่ 1 ด่านที่ 2 อะไรอย่างนี้ อันนี้ผมยังไม่เคยลงนะเดี๋ยวผมลองลงนะครับผมลองกดท้ารบดูเนี่ยครับเราก็คอยกด ulti นะแล้วก็มียาด้วยยาจะให้มันกดปั๊ม auto ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะไม่ให้มันกดปั๊ม auto ก็ได้ เมื่อเราผ่าน 1 ด่านเนี่ยมันก็จะให้เราเลือก buff นะครับว่าเราต้องการ buff ไหนเนาะปุ๊บก็จะได้ buff เพิ่มมาในด่านที่ 2 ครับต่อไปครับระบบจำกัดเวลาอันนี้เป็นบอสโลกนะครับเขาเขียนว่าเวลาเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง2ทุ่มก็สามารถตีบอสโลกได้ อันนี้ช่วยกันตีหลายๆคนนะครับก็จะมีคะแนนขึ้นตรงนี้ว่าใครตีได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับสุดท้ายกลุ่มก็คือเหมือนกับการเล่นแบบกลุ่มครับวิกฤตวิ่งหนีตาย อันนี้ผมเล่นมาแล้วนะครับมันคือการที่เราเข้าไปในดันเนี่ยตอบคำถามนะครับเขาจะมีคำถามอะไรต่างๆนะครับว่าเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาถูกหรือว่าผิดนะครับแล้วก็มีคนอื่นเล่นพร้อมกันได้ด้วย ต่อไปผมจะพาไปดูของสวมใส่กับ skill ครับ กดที่รูปปืนใหญ่ข้างล่างครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างไอเทมของเราครับ ซึ่งเราสามารถกดประดิษฐ์ได้ตรงนี้นะครับปึ๊บผมก็จะเป็นรองเท้าใหม่แล้วรองเท้าสีม่วง และเมื่อของเราอัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับรูปลักษณ์มันจะเปลี่ยนไปด้วยนะ เริ่มต้นเนี่ยผมไม่ใช่เป็นกระบองไม้ไผ่อย่างนี้นะ เหมือนเป็นแบบเป็นดาบหรือว่าเป็นหอกธรรมดานี่แหละ ก็อัพขั้นมาเรื่อยๆ มันก็จะใช้เจ้าเพชรเกมตัวนี้นะครับที่เราเวลาฟาร์มมอนหรือว่าชนะในด่านนะครับเราก็จะได้เพชรนี้มาประดิษฐ์เพื่ออัพขั้นอาวุธ หรือว่าอุปกรณ์ของเราครับ อันนี้ผมใช้จนหมดแล้ว ต่อจากนั้นก็ยังมีการตีบวกครับอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับเราสามารถกดใช้ตีบวกได้แบบนี้ครับปั๊บอันนี้ผมใช้จนหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อมาในส่วนหน้าต่างของ skill ครับอยู่ข้างๆกันเลย skill เนี่ยก็จะมีเลเวลการอัพเลเวลเหมือนกันครับโดยการที่เราใช้เหรียญโกของเกมนะครับในการอัพเลเวลครับเราก็กดอัพไปเลยอัพครั้งเดียวหรือว่าอัพหลายๆ ครั้งก็ด้านขวาครับต่อมาครับเป็น skill ulti นะครับในช่องนี้ อันนี้ของผมเป็น skill ulti อันที่ 2 แล้วนะครับซึ่งผมเปลี่ยนอาชีพก็เป็น skill นี้ skill แรกเนี่ยจะเป็นระเบิดไฟนะครับสำหรับ Warrior เนาะระบบสัตว์เลี้ยงครับเราสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้สูงสุดถึง 7 ตัวเลยนะแต่ว่าต้องปลดล็อกตามเลเวลไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงกันครับให้เรากดที่ด้านล่างตรงขวานี่นะครับมาที่อัญเชิญครับผมสัตว์เลี้ยงตอนนี้ก็จะมี 2 ตู้ให้สุ่มกันนะครับโดยการใช้พระจันทร์ในการสุ่มนะครับพระจันทร์เราสามารถกดซื้อได้ตรงนี้นะกดตรงรูปบวกครับมันจะใช้เพชรสีฟ้าซื้อหรือเพชรสีแดงก็ได้เพชรสีฟ้า 30 เม็ดจะได้พระจันทร์1อันแต่ถ้าใช้เพชรสีแดงจะใช้ 300 อันครับแล้วก็เพชรสีแดงช่องนี้คือการซื้อพระจันทร์10 อันจะลดราคาไป 10% ครับเหลือแค่ 2,700 เนาะในส่วนนี้ผมยังไม่ได้เติมนะครับอันนี้ก็คือเล่นตามด่านมาเรื่อยๆนะครับพอได้เพชรอะไรต่างๆผมก็สะสมมาเรื่อยๆครับอาจจะมี 2 ตู้เนาะตู้ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงปราบสายแบ๊วตู้ข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเท่ๆเถื่อนๆหน่อยละมั้งครับเนาะผมจะลองสายแบ๊วก่อนเลยแปะลุยอัญเชิญ กดค้างหรือว่าข้ามแอนิเมชันก็ได้นะครับกดค้างไว้ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยได้ SSR หนานี้ SSR ได้เหมือนจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับครั้งแรกก็ได้เลยสำหรับข้างบนที่เขียนว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยอันนี้คือเราได้เป็นตัวนะครับส่วนข้างล่างที่เขียนว่าอื่นๆส่วนนี้จะเป็นแค่เศษชิ้นส่วนนะครับไม่ได้เป็นตัวเราต้องไปสะสมและอัญเชิญออกมาครับผมจะไปลองที่ตู้บนนะครับ ตู้ของโหดมาเลยอีกรอบนึง ขอ UR เถอะ อูได้ SSR อีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้เศษ UR มาเต็มเลยครับแล้วทางตู้เนี่ยเขาก็มีการันตีนะเขาบอกว่าถ้าผมอัญเชิญอีก38 ครั้งผมจะได้ UR น่าจะเป็นจระเข้นะผมว่า งั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับไป แปด SSR อีกแล้วนะฮะไอ้ต้นกระบองเพชรฮะต่อไปครับปั๊บ แอบ อุ้ย SSR โอ้ย SSR ออกบ่อยนะครับผม โอ้โห UR ก็ออกบ่อยนะแต่ว่าออกเป็นชิ้นส่วนเนาะก็ต้องสะสมกันไปต่อครับใกล้จะได้รางวัลการันตีละปั๊บ ลุย นั่นละฮะท่านผู้ชม SSR อีกแล้วโอ้ยทำไมไม่ได้ UR เนาะสุดท้ายครับรอบนี้ได้ UR แน่นอนเพราะว่าผมการันตีนะครับไป ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับฟับฟับมาแล้วโอ้ยเฮ้ยน่ารักด้วยอ่ะ UR ได้ตัวนี้เหรอโอ้ status โคตรสูง Attack 1,200สัตว์เลี้ยงตัวนี้มี skill คลื่นทะเลอวยพร เพิ่มแต้ม ulti ใช่ไหม1แต้ม หลังเริ่มการต่อสู้ทุก 12 วิจะเพิ่ม damage skill auto ตนเอง 7%ต่อเนื่อง 6 วินาทีเอาแล้ว กลับไปดูที่หน้าต่างสัตว์เลี้ยงซะหน่อยนะครับ นี่เขามีคอลเลกชันนะครับ สมุดภาพให้เราสะสมสัตว์เลี้ยงต่างๆ แล้วเมื่อเราเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมา active เปิดใช้นะครับ เราจะได้พลังเพิ่มขึ้นด้วยนะ นี่พลังลบเพิ่มขึ้นแล้วครับ แสดงว่าพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีประโยชน์และก็สำคัญมากนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะแบ่งไปหลายระดับนะครับ ระดับ EXR คือดีที่สุดในเกมแล้วนะครับ มี 4 จุดตระเทพ 4 ตัวนี้นะครับ มี UR มี SSR แล้วก็ SR ครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ เราสามารถให้อาหารเพื่อมันแบบเก่งขึ้นได้ อัพ status ต่างๆ ไปยัดอาหารไปเลย อัพเข้าให้ ปุ๊บเลเวล38 ฮะ นี่มีการอัพขั้นด้วยนะ แปลงร่าง Evolution เราเลี้ยงสัตว์ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะแบบเป็นขั้นต่อไปเรื่อยๆครับ ดู skill ของสัตว์เลี้ยงได้นี่ แล้วเมื่อเราอัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับ skill ของสัตว์เลี้ยงก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็จะทำให้ buff ของตัวนี้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ costume สักครู่หนึ่งนะครับ costume จะอยู่ในส่วนนี้นะครับข้างบนครับ แล้วก็กดตรงที่ Event แล้วก็ช่องแรกครับ ในการสุ่ม costume นะครับเขาจะใช้ไม้กายสิทธิ์เวทมนต์ด้วยอันนี้นะครับ เราสามารถซื้อได้เหมือนกันครับ โดยใช้เพชรฟ้าแล้วก็เพชรแดงครับ เซต1ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ มีเคียวเสื้อสีแดงอะไรประมาณนี้ เซต2ครับ ก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็เซต3ผมจะสุ่มเซตที่1ละกันเนาะเน้นสีแดงครับ ไปเลยครับ อัญเชิญ แปะ เขาให้เราลากนะครับ ปุ๊บปุ๊บหมุนหมุนนิดหน่อย เฮ้ยได้หมวกมา2อันนะครับ แล้วก็ดวงตา1อันส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นเศษนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีในการเปิดครั้งแรกนะครับผมครั้งที่2ฮะ หมุนหมุนสาธุ99ฮะ ชิบชับโอ้ยได้หมวกมาอันเดียวนะครับผมเนี่ยผมอยากได้เคียวอันเนี้ยโอ้โหโคตรเท่เลยนะเคียวไยบะอุ้ยเอาเรื่องเคียวไยบะไปต่อครั้งสุดท้ายน่าจะหมดแล้วครับ ปีดหมุนหมุนหมุนสาธุ99ฮะสาธุ99ดวงตาสายแบ๊วมาแล้ว สายตาฟ้าอ่อนโอ้โห น่าจะของแรนะมันเป็นสีส้มด้วยอ่ะโอ้โหได้มาแล้วครับผมถือว่าสวยงามอลังการครับแล้วพวกของพวกนี้ status โหดมากนะครับอย่างหมวกนี้ก็บวกเลือดไปเลย 25,000ชุดบวกเลือดอีก 25,000ถ้าเป็นอาวุธใช่ไหมอาวุธบวก Attack 1,300บวก Attack Power เป็น 0.4% ด้วยนะมีอัญเชิญฟรีอีก1ครั้งนี่นาเนาะอันนี้อัญเชิญฟรีได้ทุกวันนะครับไป กดข้ามเลยละกันได้เศษส่วนฮะทีนี้ผมเหลืออีก5ครั้งอ่ะไปจัดไปยาวๆเลย อุ๊ยได้ชุดป่ะเมื่อกี้ได้ชุดเนาะ มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้วอีกอันหนึงแล้ว โอเค ครบหมดแล้วครับผม และก็มีฟังก์ชันที่แปลกใหม่ครับ ตกแต่งบ้านครับ ซึ่งน่าเล่นมาก ให้เรากดที่รูปฝักบัวเคหสถานตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเลย ตรงนี้จะเป็นที่อยู่บ้านเรานะครับ ซึ่งเราสามารถตกแต่งได้ครับ ก็จะมีคอลเลกชันสมุดภาพด้วย จะมีจัดวางแบบทันทีแบบสำเร็จรูปเลยก็ได้ หรือว่าเราจะจัดเองก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเอาแบบนี้นะปุ๊บจัดวางทันทีอันนี้คือเฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับผม ซึ่งเราสามารถกำหนดได้นะ อันนี้ผมกดวางจัดแต่งเรียบร้อย ถ้าเราจะขยับก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งในระบบบ้านเนี่ยจะมีร้านค้า shop นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ ในนี้มีขายอะไรบ้างก็จะมีขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ ซึ่งเราสามารถ refresh ได้ฟรีนะ ตอนนี้มันจะมีตู้เสื้อผ้าไม้ สมมติว่าผม refresh เนาะปุ๊บไม่อยากได้อยากซื้ออย่างอื่น เราก็ refresh ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเจอเฟอร์นิเจอร์ที่เราชอบนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มอันนี้ก็คือเหรียญกิลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะถ้าเราไปเล่นในส่วนของกิลเนี่ยเราจะได้เหรียญพวกนี้มาครับ เมื่อเราได้เหรียญมาเราก็สามารถมาแลกของพวกนี้ได้ครับ ต่อมาเหรียญทีมศึกไกลนะครับก็จะเป็นเหรียญสีดำนะ อันนี้สามารถซื้อยาได้ครับผมจะแลกยานะ เอาไว้เวลาลง dungeon ลงด่านอะไรต่างๆเนาะ สำหรับคนที่มีกิลหรือว่าอยากจะหากิลนะครับให้กดที่กลุ่มตรงนี้นะครับมันจะทำการหากิลให้เราสมัครนะครับหรือว่าคนที่เล่นกับเพื่อนๆก็สามารถตั้งกิลและอยู่ด้วยกันได้ครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นกลุ่มของเราครับก็จะมีระบบหลายๆ อย่างให้เล่นมากมายครับอย่างเริ่มต้นใช่ไหมครับถ้าเราจะดูสมาชิกกลุ่มใช่ไหมเราก็สามารถดูได้ที่ข้างบนซ้ายครับคำว่าฮอตรงนี้ครับในส่วนนี้เราก็สามารถดูสมาชิกในกลุ่มได้เลยครับว่ามีใครอยู่ในกลุ่มเราบ้างเนาะในระบบกลุ่มก็จะมีการเช็คอินด้วยนะครับ เรามาเช็คอินทุกวันเพื่อรับของรางวัลนะครับ มีการบ่มเพาะ guardian ตรงนี้นะครับ เหมือนกับการที่เราทำภารกิจต่างๆครับเพื่อมารับของครับ และก็ที่น่าสนใจเลยก็คือตรงนี้ครับไล่ล่าไร้สิ้นสุด ตรงนี้จะเป็นการลงคล้ายๆ ลงบอสครับ เพื่อเราเนี่ยช่วยกิลหรือว่าช่วยกลุ่มกันไปตีครับ สามารถตั้งทีมหรือว่าเข้าไปตีได้นะครับผม ซึ่งการที่เราเล่นในโหมดนี้นะครับ เราจะได้ของต่างๆ แล้วก็ได้เหรียญกิลด้วย เอาไปซื้อของได้นะระบบถุงนำโชคครับ ถุงนำโชคก็เหมือนกับว่ามันจะมีการแบ่งปันเหรียญเพชรแดงปันโชคครับ ให้ทุกคนกดรับในกิลได้เรื่อยๆครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะสำหรับคนที่อยู่กิลกับเพื่อนๆเนาะ และเพื่อนๆที่อยากได้สัตว์เลี้ยง SSR ฟรีและ costume Zakum นะครับผม แนะนำว่าให้รีบไปลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผม มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง SSR และ costume Zakum เนาะ และสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับเกม MapleStory R Evolution ทาง Facebook ของทางเกมได้เลยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ สามารถไปกดติดตามหรือว่าถูกใจเพจนะครับเพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตก่อนใครครับผม สุดท้ายครับเพื่อนยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของผมแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับชึบชับ